สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรายการแว่นขยาย ครั้งนี้นะครับ รายการแว่นขยาย จะพาท่านผู้ชมทุกท่าน ไปรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ที่เป็นแหล่งรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวทางศิลปะ เกือบทั้งหมดของประเทศไทยไว้ในที่เดียวนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ตัวผมเองนั้นเมื่อครั้งยังเป็นเด็กก็เคยไปทัศนศึกษายังสถานที่สำคัญแห่งนี้เช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ผมและรายการแว่นขยาย จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักและทำความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติของผู้สร้างและเหตุผลในการสร้างของเมืองโบราณให้ชัดเจนมากขึ้นครับ แล้วติดตามชมรายละเอียดต่างๆได้ในรายการวันนี้
ผู้ให้กำเนิดความคิดสำหรับเมืองโบราณ คือคุณเล็กและคุณประไพวิริยะพันธ์ สองสามีภรรยา ปัจจุบันท่านทั้งสองได้เสียชีวิตแล้วครับ และทายาทได้ดำเนินกิจการนี้ต่อมา โดยมุ่งปรับปรุงและบำรุงรักษาสิ่งที่ท่านทั้งสองได้เริ่มต้นไว้ คุณเล็กวิริยะพันธ์ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2457 ในครอบครัวนักธุรกิจชาวจีนย่านสำเพ็ง จุดเริ่มต้นความสนใจด้านศิลปะของคุณเล็กนั้น เริ่มจากการอ่านและสะสมของเก่าตั้งแต่ช่วงยังเป็นนักธุรกิจเต็มตัว ยิ่งอ่าน ยิ่งศึกษา ยิ่งเกิดความหวงแหนในศิลปะของชาติมากขึ้นครับ ทำให้คุณเล็กนั้นเกิดแรงผลักดันที่จะคิดทำเมืองโบราณขึ้นมา ดังที่ปรากฏเห็นในปัจจุบันนี้ การรวบรวมงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมของเมืองโบราณ ในฐานะที่เป็นแหล่งเรียนรู้นั้น ทางเมืองโบราณได้มุ่งเน้นถึงงานศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ อันโดดเด่นของยุคสมัยต่างๆ ที่มีความสำคัญ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของการเพาะบ่มทางวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มชน บางยุคสมัยก็มีการคาบเกี่ยวกันในช่วงมิติของเวลา ดังนั้นจึงกล่าวถึงช่วงสมัยต่างๆ ตามความรุ่งเรืองที่ปรากฏออกมาอย่างเด่นชัด นับเริ่มตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ทวารวดี ศรีวิชัย ลพบุรี ล้านนา ล้านช้าง สุโขทัย อู่ทอง อยุธยา ธนบุรี จนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ปัจจุบัน
รายการแว่นขยายนะครับ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้รับประโยชน์ และรู้จักเกี่ยวกับเมืองโบราณมากขึ้นนะครับ ข้างหน้าแว่นขยายจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับเรื่องใดนั้น โปรดอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะติดตามข่าวสารของรายการแว่นขยาย สามารถติดตามชมได้ที่ Facebook นะครับ โดย search หาหน้าเพจที่เรียกว่าแว่นขยาย ท่านผู้ชมก็จะสามารถอัปเดตข่าวคราวเกี่ยวกับรายการแว่นขยาย ได้ตลอดเวลาเลยครับ วันนี้ผมและทีมงานแว่นขยาย ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ